เนี่ยจะเป็นแบบตัวที่เพิ่มมูลค่าได้ดีมากทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ด้วยวิธีที่เราบอกเพื่อนๆไปนะคะ เส้นจะยังกรอบกรึบเลย หม่อมแม่ไม่เคยบอกใครนะคะ มาบอกให้กับคนดูchannel เราโดยเฉพาะเท่านั้นเนี่ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำส้มตำกึ่งสำเร็จรูปค่ะ แต่ว่าเด็ดกว่านั้นอีกนะ เรามีให้เพื่อนๆเลือกอีกหนึ่ง option จะเรียกว่าเป็นส้มตำแคปซูลก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะเอาส้มตำมาใส่ในแคปซูล รับรองได้เลยว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าทำยังไงให้เส้นมะละกอกรุบกรอบข้ามวันข้ามคืน แล้วก็น้ำส้มตำทำยังไงให้ไม่ชืด กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาปอกมะละกอกันก่อนเลยนะครับ พยายามปอกเอาสีเขียวออกให้หมดนะครับ ที่เราต้องเอาสีเขียวออกให้หมดเพราะว่ามันจะทำให้เวลาทานเข้าไปแล้วจะไม่ท้องเสียนะครับ เราจะไม่มียางติดไปด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะ ตรงขั้วเนี้ยครับเราปาดออกครับ เสร็จแล้วเราก็ผ่าครึ่งได้เลยนะครับ พอผ่าครึ่งออกมาจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรานำช้อนกินข้าวช้อนกลางเราเนี่ยแหละครับ มาขูดไอ้พวกเม็ดข้างในเนี่ยครับออกให้หมดเลยนะครับ พอขูดออกเสร็จปุ๊บเราก็ไปแช่น้ำได้เลยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปดูวิธีการขูดมะละกอกันเลยนะครับ เวลาขูดนะครับ ให้ใช้ที่ขูดเลาะขูดจากตรงนี้ไปนะครับ ให้เอาด้านขั้วเข้าหาตัวเรานะครับ ก็คือไล่ขูดมาอย่างนี้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยนะครับ มือข้างนี้ที่ถือมะละกออยู่คอยเบี่ยงออกไปอย่างนี้ครับ เหมือนสะบัดสะบัดไปครับ แต่ขั้นตอนต่อไปเราจะมาสับมะละกอกันนะครับ เกิดใช้เป็นขูดเส้นมันจะช้ำง่ายครับ แต่ถ้าเกิดสับเส้นมันจะแบบคงความกรอบอร่อยอยู่นะครับ ก็สับลงไปอย่างนี้เลยครับ นี่คือเส้นมะละกอของเราที่เราทำการสับเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการแช่เส้นมะละกอนะครับ
เราจะแช่เพื่อให้มันกรอบอยู่ได้นานนะคะ
เตรียมน้ำแข็งมาก่อนครับ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมเส้นครับ อืม เอาแค่ท่วมเส้นแค่นี้พอนะครับ
และเคล็ดลับนะคะก็คือ
เครื่องดื่มชูกำลังบอกยี่ห้อไม่ได้ ใส่ไปแค่หนึ่งฝาพอนะครับ แค่นี้นะ เสร็จแล้วก็ทำการคนครับ วิธีการนี้จะทำให้เส้นมะละกอของเรากรอบมากขึ้นนะครับ
แล้วก็จะกรอบอยู่ได้นานนะคะ
เรียบร้อยครับ แช่ทิ้งไว้สิบนาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสิบนาทีเรามาเจอกันครับ หลังจากที่เราแช่เส้นมะละกอเรียบร้อยแล้วนะครับ จนครบเวลาสิบนาทีแล้วนะครับ นำขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำเลยนะครับ เอามาใส่กระชอนตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการขูดแครอทนะครับ วิธีการขูดแครอทนะครับ คืออันดับแรกให้เราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาขูดด้านท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ขูดอย่างนี้ครับ
หมุนคล้ายๆกับขูดมะละกอเนาะ เราจะขูดสวนไปทางไปทางด้านท้ายมันนะคะ
ใช่ครับ
จะบอกว่าด้านตูดก็เดี๋ยวฟังดูไม่สุภาพ <laughs> หรือถ้าเกิดใครถนัดสับก็ได้เหมือนกันนะคะ เหมือนที่แบบแม่ค้าส้มตำเขามักจะทำกันก็คือสับๆแล้วก็ค่อยมาปาดเอานะ มันก็จะได้เป็นเส้นใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครถนัดเลยเนาะ เดี๋ยวขูดแครอทให้เสร็จแล้วก็เตรียมทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ
เราจะเอาน้ำตาลเคี่ยวตัวนี้นะครับไปปรุงเป็นน้ำส้มตำกันเลยนะครับ อัตราส่วนนะครับก็เดี๋ยวดูที่ใต้คลิปนะครับ อันดับแรกให้เราหล่อน้ำลงไปก่อนครับ น้ำตาลโตนดนะครับ เราจะเน้นย้ำเสมอนะครับ ว่าเราจะใช้เป็นแบบเหลวๆหน่อยๆนะครับ ไม่เอาเป็นก้อนแข็งนะ ไฟเราใช้เป็นไฟอ่อนนะครับ
ใครอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้างนะคะ เช่นน้ำตาลตัวนี้นะคะ หรือว่าน้ำปลา หรือว่าเครื่องปรุงอื่นๆนะคะ ก็ให้เข้าไปในกลุ่มได้นะ เรามีกลุ่มอยู่ใน Facebook นะคะ เราจะบอกยี่ห้อเครื่องปรุงเอาไว้ในกลุ่มเท่านั้นนะคะ
Okay.
ซึ่งถ้าเกิดหาทางเข้ากลุ่มไม่เจอ เลื่อนลงไปใต้คลิปนะคะ กดตรงคำว่าแสดงเพิ่มเติม หรือถ้าเกิดดูในมือถือ มันจะเป็นรูปเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ กดปุ๊บ มันก็จะมีเด้งทั้งอัตราส่วนผสม แล้วก็ทางไปกลุ่มของเราด้วยค่ะ
หลังจากที่เราเคี่ยวไปแล้วนะครับ เป็นเวลาประมาณ ห้า นาที ทีนี้เราก็ปิดไฟได้เลยครับ แล้วก็รอให้มันเย็นตัวลงเองนะครับ แล้วค่อยๆนำไปปรุงครับ
ต้องรอให้เย็นสนิทก่อนนะคะ ถึงจะเอาไปปรุงได้ค่ะ ไม่อย่างนั้นจะพาให้เครื่องปรุงอย่างอื่นมันชืดเร็วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำส้มตำกันเลยค่ะ
แรกเลยนะครับ ก็คือน้ำตาลเคี่ยวที่เราเคี่ยวไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกครับ อันนี้เราแบบคั้นเองแบบเข้มข้นเลยนะ เสร็จแล้วน้ำปลาครับ
ใส่น้ำปลาอย่างดีนะคะ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมะนาวผงนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนสูตรนะครับ เราจะใช้อัตราส่วน หนึ่งต่อสอง แทนเนาะ หนึ่งต่อสอง ก็คือผงมะนาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า สอง ช้อนโต๊ะนะครับ
ในแต่ละชนิดอาหารเราจะใช้อัตราส่วนต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าใช้สลับกันเนาะ
วิธีการทำนะครับ เราจะใช้เป็นช้อนโต๊ะนะครับ วันนี้ตัวนี้นะ อันใหญ่สุดในการตวงครับ อันดับแรกใส่น้ำตาลเคี่ยวลงไปครับ ใส่ไปสี่ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับ เราจะใส่ไปแค่สองช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่าของเราเป็นสูตรเข้มข้นเลยนะ จะเห็นว่ามีตัวเนื้อมะขามอยู่ด้วยนะครับ
เพื่อนๆอาจจะงงนะ เอ๊ะ ใส่ทั้งมะขามเปียกแล้วก็น้ำมะนาวด้วยเลยเหรอ นอกจากนี้ในเซตขายให้ลูกค้าเราก็ยังมีเป็นมะนาวลูกให้ลูกค้าด้วยนะคะ คือมะนาวลูกเนี่ยเราให้ลูกค้าเอาไปบีบเองนะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แต่ว่า
น้ำมะขามเปียก
มันออกนวลๆเปรี้ยวนวลๆเนาะ เออ เราก็เลยต้องเอามะนาวผงมาช่วยนิดนึงนะคะ
เสร็จแล้วตามด้วยน้ำปลาครับ สองช้อนโต๊ะครับ
เดี๋ยวปริมาณว่าใช้อะไรสรุปแล้วแต่ละอย่างใช้กี่ช้อนโต๊ะเนี่ย ให้เลื่อนลงไปดูใต้คลิปนะคะ กดตรงแสดงเพิ่มเติมนะ แล้วมันจะมีสูตรอัตราส่วนไว้ให้นะคะ
แล้วก็น้ำมะนาวผงครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะ เรายังไม่ได้ใส่พริกใส่กระเทียมอะไรไปให้นะ เพราะว่าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปจัดการเองนะครับ
ใช่ เพราะว่าในถุงอ่ะเราจะแถมพริกแถมกระเทียมไปให้นะคะ ข้อสำคัญเลยนะ สมมติว่าเพื่อนๆอยากจะใส่พริกใส่อย่างอื่นไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าสิ่งที่ห้ามใส่ไปพร้อมเลยก็คือ
กระเทียมครับ
อืม เพราะว่ากระเทียมมันจะเป็นตัวที่ทำให้ชืดได้เร็วนะคะ
เสร็จแล้วเราก็มาชิมรสชาติครับ แต่รสชาติแต่ละคนจะต่างกันนะ
อืม เพราะว่ามันอยู่ที่มะขาม
อือฮึอันนี้คือเราจะทำเป็นกลางๆไว้ไงครับ ให้ลูกค้าชิมเฉพาะน้ำดูก่อน แล้วถ้าเกิดขาดตรงไหนก็ให้ลูกค้าเพิ่มเอา
ตากล้องว่าเพิ่มมะนาวสักหนึ่งช้อนชาแล้วกันค่ะ
นี่นะครับ หนึ่งช้อนชานะครับ ใส่ลงไปนะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ
อืม แซ่บ อันนี้แซ่บจริง ถ้าสมมุติว่าเพื่อนทำกินเองนะ แค่นี้จบ แต่ถ้าเกิดว่าทำขายเนี่ย แอบโรยผงชูรสนิดนึงแล้วกันนะคะ
สำหรับสูตรนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายนะครับ แนะนำว่าใส่ผงชูรส หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะครับ คือช้อนอันเล็กสุดเลยนะ ใส่ไปแค่นี้นะ
ไม่
ไม่ต้องพูน
ไม่ต้องพูนนะ เออ แค่นี้พอนะคะ
ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำน้ำยำตัวนี้ดัดแปลงไปใส่เป็นพวกยำอย่างอื่นได้ด้วยนะ
ใช่
โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปเป็นขั้นกรอกใส่ถุงนะครับ เวลากรอกนะครับ แนะนำว่าให้ใช้กรวยอย่างนี้นะครับ ใส่ไปในปากถุงอย่างนี้เลยครับ เพราะว่าปากถุงเราจะได้ไม่เลอะนะครับ หนึ่งกระบวยครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าเกิดแบบอยากให้ลูกค้าติดใจน้ำเยอะก็กระบวยครึ่ง แต่ถ้าเกิดประหยัดก็หนึ่งกระบวย
อยู่ที่ปริมาณเส้นที่ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าให้เส้นน้อยก็กระบวยหนึ่งก็พอ
นี่นะ เสร็จแล้วเราก็มัดปากถุงได้เลยครับ พอมัดปากถุงเสร็จปุ๊บ จับใส่ถุงเลยครับ
นี่เราก็จะใส่ไว้ในถุงอย่างนี้นะคะ ซึ่งในถุงนะคะ อันนี้ อันนี้ตำอะไรคะ
อานั้นตำรามีมะเขือเปราะ
อ่า ซึ่งในถุงนะก็จะประกอบไปด้วยเส้นมะละกอ แล้วก็มีถั่วฝักยาว มะเขือ มะนาวเนาะ แล้วก็มะเขือเปราะ อันนี้จะเป็นเซตนี้นะคะ ก็จะมีพริกแดง พริกแดงพริกเขียวปนกันไปก็ได้นะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่ไปให้ลูกค้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็มัดถุงได้เลย
แถมน้ำปลาร้าต้มสุกให้เขาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ครบเซตนะ
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
แล้วเราก็มัดปากถุง เรียบร้อยครับ
โอ้ดูสิ เห็นไหมล่ะ ดูน่ากินมากนะคะ คือแบบเท่าที่เราเคยเห็นเขาขายอ่ะ บางเจ้าก็ไม่มีน้ำยำเลยนะ คือให้เฉพาะเครื่องที่เป็นผักเลยนะคะ อันนั้นเขาก็จะขายถูกมากๆเลยนะ ถ้าเกิดมีแค่ผักเขาก็ขายตั้งแต่ สิบ บาท สิบห้า บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเครื่องแบบเนี้ย เราก็สามารถขายแบบ
อัปเกรดได้
ยี่สิบห้าสามสิบ ได้เลยนะ เอาอัปเกรดได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำเป็นอีก option หนึ่งก็คือ โอเคเรามีแค่ผักให้นะ แยกไปถุงหนึ่ง ส่วนพวกน้ำปลาร้ากับตัวน้ำยำเนี่ย ให้เราแยกเป็นถุงเล็กๆ วางไว้อีกถาดหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้เป็นน้ำยำด้วย เออ ก็ค่อยขายใช่
ซื้อเพิ่ม
ก็คือขายเฉพาะตัวเนี้ย ตัวน้ำที่เป็นน้ำส้มตำนะคะ เพิ่มเนาะ เราจะบอกต้นทุนทีหลังนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่า อ๋อ ต้นทุนประมาณนี้ เราจะเอาแบบไปแยกขายถุงเท่าไหร่ดีนะคะ โอเค เดี๋ยวทีนี้มาทำตำไทยกันบ้างค่ะ ซึ่งวิธีการในการจัดนะคะ ก็คือเราจะเอามะละกอไว้ข้างล่างเนาะ แล้วก็มีอีกหนึ่ง option นะคะ ก็คือเราอาจจะแบบถ้าเป็นตำไทยเนี่ยนะ แนะนำว่าให้ใส่แครอทไปนิดนึงนะคะ มันจะดูแบบน่ารับประทานมากขึ้น ขออนุญาตใช้มือนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายก็ใส่ถุงมือกันเด้อ ตามด้วย
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มะเขือมะนาวนะคะ
เราแยกพริกกับกระเทียมออกมานะครับ
นี่เราก็จะเอาตัวกระเทียมกับพริกนะคะ ใส่ลงไปเลย
ถั่วลิสงครับ
นี่ใส่ไปข้างๆอย่างนี้นะคะ
กุ้งแห้งครับ
เป็นกุ้งแห้งฝอยนะคะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับส้มตำของเราครับ ฝั่งนี้จะเป็นเซตตำลาวนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเซตตำไทยครับ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เราทำเซตตำอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์เสนอแนะว่าได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนคอมเมนต์ขอมาเยอะๆว่าขอตำทะเลตำป่าอะไรเงี้ยเพิ่มเดี๋ยวเรามาทำเพิ่มให้ค่ะ เพราะจะบอกนะว่าแม่เชฟแว่นเนี่ยขายส้มตำจนซื้อบ้านซื้อรถมาแล้วนะคะ มือฉมังจริงๆนะ อันนี้เราก็สืบทอดมาโดยสายเลือดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้สูตรอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะ นอกจากนี้นะคะ เรามีอีกหนึ่ง option มาเสนอเพื่อนๆค่ะ เราแนะนำให้เพื่อนๆไปซื้อแก้วอย่างนี้มานะคะ เขาเรียกว่าแก้วยีราฟนะคะ เราจะใส่เป็นเส้นมะละกอไปข้างล่างนะ แล้วก็ตามด้วยแครอทนิดนึง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่เป็นถั่วฝักยาวลงไปนะคะ ใส่มะเขือลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ แล้วก็เช่นเดิมนะคะพริกกับกระเทียมนะคะ เราจะแยกไปเนาะ เอาใส่ลงไปได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะคะ ว่าจะทำเป็นตำลาวหรือตำไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตำลาวก็แนะนำว่าให้เพิ่มมะเขือลงไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตำไทยก็ไปเพิ่มถั่วแล้วก็กุ้งแห้งนี่แบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปได้เลย ส่วนน้ำยำนะคะ เราก็อาจจะใส่เป็นถ้วยเล็กๆนะคะทำได้สองวิธี วิธีแรกคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเหลือพื้นที่ข้างบนเยอะนะ ก็อาจจะเอาน้ำยำของเราใส่ไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะดูน้อยนะไม่แนะนำแนะนำว่าให้ใช้อย่างนี้ดีกว่าพอปิดฝาแล้วนะคะ เราก็เอาตัวน้ำส้มตำนะคะ เอามาวางไว้ข้างบนแบบนี้ แล้วก็ไปหาก๊อตเทปใสนะคะ มาปิดครอบจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ครอบข้ามมาตรงนี้เลย มันก็จะทำให้เซตเนี้ยดูอลังการมากๆเลยนะคะ เซตเนี้ยจะขาย ห้าสิบบาทยังมีคนซื้อเลย เพราะมันดูน่ากินกับการที่เราเพิ่มแก้วเนี้ยแค่สองบาท <laughs> แต่มูลค่าเปลี่ยนเลยนะคะ คือดูดีขึ้นเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าให้ลองทำเซตนี้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปสวยๆนะ แล้วก็ไปลงไว้ให้ที่ Facebook Fanpage นะ เผื่อว่าใครอยากจะเอารูปไปโพสต์ขายก็สามารถเอารูปไปใช้ได้ฟรีเลยนะคะ แต่ว่ามาคอมเมนต์บอกเราแค่นิดเดียวพอว่าขอรูปไปใช้หน่อยนะอะไรเงี้ยนะคะ เราไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพนะสำหรับคนดูchannel เราโดยเฉพาะเลยละค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะขายแค่ตัวส้มตำเลยนะคะ แล้วก็แยกน้ำเนี่ย ตัวน้ำมันต้นทุนอยู่ที่ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละหนึ่งบาทแปดสิบห้าสตางค์ครับ
เนี่ยถุงถุงหนึ่งขนาดนี้นะแค่หนึ่งบาทแปดสิบห้าสตางค์ตีไปสองบาทแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณเอาเองนะคะว่าผักเราซื้อมาเท่าไหร่เราจะใส่เท่าไหร่นะคะอันนี้เราใส่มะละกอไปกี่กรัมคะ
สองร้อยกรัมครับ
อืมอันนี้คือราคาของมะละกอสองร้อยกรัมซึ่งเพื่อนๆก็ต้องไปคิดเอาเองนะว่าช่วงนั้นมะละกอถูกแพงแค่ไหนก็ไปลดหลั่นเอานะคะส่วนเซตนี้ที่เป็นตำไทยนะคะมีทั้งถั่วทั้งกุ้งแห้งทั้งน้ำแล้วก็ผักครบเครื่องเลยแบบนี้ต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ต้นทุนจะอยู่ที่เก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ
ก็ไม่แพงนะเนี่ยของแน่นขนาดเนี้ยคือขายยี่สิบ ยี่สิบห้าก็ยังได้กำไรเลยแต่ว่าขายยี่สิบห้าเถอะแล้วก็จะมีที่แพงที่สุดก็คือจะเป็นเซตนี้เซตปลาร้านะคะต้นทุนของเซตปลาร้าจะอยู่ที่
สิบ สี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ครับ
มันแพงตรงปลาร้าเนาะ เออ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไปบวกกันเอาเองนะคะว่าจะเพิ่มเติมอะไรยังไงนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าในยุคนี้ที่คนแบบไม่ค่อยชอบออกนอกบ้านอ่ะ เออ แล้วเขาก็รู้สึกว่ายังอยากกินส้มตำอยู่ แต่บางทีแบบไปซื้อมาแบบที่เขาทำสำเร็จมาแล้ว มันก็จะชืดไปนะคะ เนี่ยเดี๋ยวไปจดลิขสิทธิ์เลยนะคำว่าส้มตำแคปซูลหรือว่าส้มตำเขย่าอะไรก็แล้วแต่ คือแบบไอ้แก้วทรงเนี้ยยังไม่เคยเห็นใครใส่เลยนะ แปลกดีนะคะ ก็ลองเอาไปหาซื้อมาทำกันดูเนาะ โอเค เดี๋ยวลองมาปรุงกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นไงค่ะ เราก็จะมาจำลองเหตุการณ์นะคะว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปแล้วจะต้องทำยังไงนะ
เทใส่กระมังครับ
โอ้เยอะมากนะ
เยอะนะ
เยอะมาก
ขั้นตอนต่อไปครับพริกกับกระเทียม ไม่มีครกไม่มีสากทำไง บี้ครับ เสร็จแล้วนำมาสับรวมกันนะครับ พอเสร็จแล้วก็นำมาใส่อ่างผสมนะครับ มะเขือเทศครับ ถั่วลิสง ใส่น้ำยำเสร็จแล้วทีนี้มาใส่กุ้งแห้งครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆคลุกชิมดูก่อนนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ถูกใจเราหรือยัง ถ้าเกิดเรายังเปรี้ยวไม่พอเราก็ค่อยบีบมะนาวที่แถมให้มาเพิ่มได้นะครับ
นี่ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบอยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบต้องไปตำไปป๊กเป๊กป๊กเป๊กเดี๋ยวห้องข้างล่างก็อาจจะขึ้นมาด่าเราได้เนาะก็ใช้วิธีคลุกแบบนี้ได้เลย
ซิมเบิงซิมเบิง
เอาละค่ะมาชิมกันเลยอืมเพื่อนๆจะได้ยินไหมได้ยินเสียงเคี้ยวไหมคะกึบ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 อันนี้คือแบบว่าผ่านมาประมาณสักสามชั่วโมงแล้วนะยังกรอบอยู่เลยนะคะด้วยวิธีที่เราบอกเพื่อนๆไปนะคะเส้นจะยังกรอบกรึบเลยอร่อยมากนะคะวิธีนี้บอกเลยนี่เคล็ดลับเลยเด้อหม่อมแม่ไม่เคยบอกใครนะคะมาบอกให้คนดูช่องเราโดยเฉพาะเท่านั้นเนี่ยอือหือพร้อมไปหม่ำกันได้แล้วค่ะทุกคน เท่านี้เราก็ได้ส้มตำนะคะที่แบบพร้อมทานได้แล้วนะคะสมกับเป็นคำว่าส้มตำกึ่งสำเร็จรูปเลยนะเพราะว่าทำง่ายมากๆแต่ว่ารสชาติเนี่ยเหมือนไปทานที่ร้านเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้าอยากจะทำขายนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแล้วก็เอาไปโพสต์ไว้ให้ที่ Facebook Fanpage นะเพื่อนๆตามไปดาวน์โหลดกันได้นะและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากให้เราทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟกินตำไทยหรือตำลาวดีคะ
ชอบตำราว
ตากล้องก็ชอบตำลาวเหมือนกันน่ะขอแย่งได้ไหม